สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่วันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลี ที่โทรมาสอบถามที่คอมเมนต์มาก็ขอขอบพระคุณมากครับนี่ครับ วันนี้มีนกมานำเสนอครับหนึ่ง สองตัวครับเป็นนกต่อไว้เล่นปีใหม่ครับหรือจะไปฝากญาติพี่น้องครับหรือจะไปเล่นต่อปีใหม่ได้ครับก็ถ้า ท่านใดหยุดยาวๆก็ไปเล่นได้เลยครับก็มีตัวนี้ครับเจ้าพุทโธครับนี่นี่เรียกอยู่นี่ครับนี่ของแท้แท้ว้าครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ ตัวนี้ครับนี่ครับก็มาใหม่ครับครับเป็นนกฝากขายครับนกพวกกันครับ ครับก็อยากให้ เอฟ ซี เอาไปเล่นครับนี่วงในเหมือนนี้เลยครับนี่ หัวปักห่างชี้ฟ้าครับนี่เรียกเจ้าพุทโธครับนี่ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับต้องต่อนิ่งๆครับจวดๆเก่าๆครับนี่ นี่ครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับกุกเดียวครับ นี่ครับนี่ ไม่ต้องกลัวครับตัวไหนตัวนั้นครับไม่มีการเปลี่ยนตัวครับนี่ครับเป็นเจ้าพุทโธครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้เจ้า เจ้านกหวีดครับนี่ครับนี่ตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่ครับก็กำลังเรียกอยู่นี่ครับ ตัวนี้เสียงเล็กหน่อยครับนี่ครับ นี่กุกเดียวเหมือนกันครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับเดี๋ยวเอามาให้จวดครับนี่ตัวนี้คู่นี้พร้อมเล่นครับนี่อยากแบ่งปัน <laughs> เอฟ ซี ไปเล่นกันครับเพราะว่า <coughs> หยุดกันยาวๆครับนี่ครับ มาชมครับมาดูเวลาจวดหน่อยครับ ครับ ถูกใจตัวไหนก็รีบโทรรีบปิดครับจะได้จัดส่งครับ อืมครับนี่ครับชูอยู่นี่ครับนี่ ครับนี่ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับลายสวยครับต่อต้นไม้สายไฟได้ครับนี่ได้หมดครับนี่ครับ ครับนี่ นกต่อสายเพนียดต้องร้องครับนี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าบอกเป็นนกไม่ต่อบอกนกต่อไม่เอาครับนี่ครับตัวไหนตัวนั้นครับโอนจริงส่งจริงไม่ต้องกลัวครับนี่ครับครับอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับ จะได้มีโอใหม่ไว้รับชมครับ นี่กำลังห้าวครับตัวนั้นกำลังห้าวครับ นี่ครับอยากไปตีเขาครับนี่ห้าวจัดครับ นี่ดูครับ ดูครับดูครับนี่ครับ ห้าวครับห้าวครับนี่กำลังห้าวครับ งอ ครับนี่อันนี้จวดอยู่ครับนี่จวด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  กำลังห้าวเลยครับนี่ นี่ ดุจัดครับ ครับชอบตัวไหนก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้จัดส่งครับโอนจริงส่งจริงครับ